วัดลับๆที่หลายคนคิดว่าเป็นวัดร้าง มีพระประธานองค์ยืนในโบสถ์ที่สูงที่สุดในโลก มีถ้ำบาดาลใต้โบสถ์พร้อมกราบขอขมากรรมกับองค์พระใหญ่ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอาคมสิทธาภรณ์อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ พามากราบสักการะขอพรองค์หลวงพ่อรวยทันใจ ที่เป็นพระประธานองค์ยืนภายในพระอุโบสถที่สูงที่สุดในโลก มีความสูงกว่า 18 เมตร สร้างขึ้นตามศิลปะในยุคสมัยรัชกาลที่ 3 พระพักตร์ถอดแบบมาจากองค์หลวงพ่อโสธร ยอดเกศถอดแบบมาจากองค์พระพุทธชินราช หันหน้าออกสู่แม่น้ำบางปะกงที่มีฮวงจุ้ยเป็นท้องมังกร หากโบสถ์หลังนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ คงจะมีความวิจิตรสวยงามมากๆ โดยแต่เดิมนะครับวัดแห่งนี้เคยถูกทิ้งร้าง อาคารวัตถุต่างๆทรุดโทรม และเมื่อเดือนมิถุนายน 2563 ท่านพระปลัดคณาธิปสันตจิตโต ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าอาวาสของวัดนะครับ มีความตั้งใจแรงกล้าที่จะพัฒนาวัดแห่งนี้ ได้เริ่มเข้ามาบูรณะซ่อมแซม จนมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาทำบุญ และพิธีที่หลายคนกลับไปดีขึ้นและต้องกลับมาซ้ำครับ ก็คือการกราบขอขมากรรม โดยการนำน้ำเปล่ามารดที่พระบาทของพระประธาน พร้อมตั้งจิตขอขมากรรมในสิ่งที่ทำพลังพลาดไป ไม่ว่าจะเป็นต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคยล่วงเกิน หรือจะเป็นการแขวนกระดิ่งขอพรครับตามแต่ละทิศของโบสถ์เพื่อเสริมสร้างความสำเร็จในด้านต่างๆ จากนั้นลงมาขอพรที่ถ้ำบาดาลใต้โบสถ์กับปู่ภุชงค์นาคราชและแม่ย่าสี่ปางตาลครับไหว้พระขอพรหลวงพ่อห้าพี่น้องพระประจำวันเกิดไอ้ไข่ท้าวเวสสุวรรณก่อนกลับนะครับกราบขอพรองค์พ่อตากสินและไปกราบขอพรท่านเจ้าอาวาสครับพร้อมทั้งเจิมมือเพื่อความเป็นสิริมงคล จากที่ทุกคนเห็นนะครับโบสถ์แห่งนี้ยังสร้างไม่เสร็จเนื่องจากทางวัดกำลังพัฒนาและยังขาดปัจจัยจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมกันบอกบุญต่อ และสามารถเข้ามาร่วมสร้างบุญสร้างวัดสร้างโบสถ์กับบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้เลยที่วัดอาคมสิทธาภรณ์อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา